รอไหว้ครูเสร็จก่อนน้องเดี๋ยวก่อนนะเออ ไอ้ที่ ผู้ดำเนินรายการหรือว่าโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยบอกให้ลอดเส้นข้างล่างเพราะไม่ใช่อะไรหรอกครับกลัวนักมวยจะแตกครับ ครับ เจ้าหน้าที่อปพลช่วยดูพี่เลี้ยงเข้าได้แค่สี่คนนะครับ ครับ ครับ เดี๋ยวจะมีปัญหาต่อยไม่ได้ครับขอเข้าแค่สี่คนครับพี่เลี้ยงครับ ไอ้ที่โปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยในดาบเรืองเดชบอกว่าให้น้องผู้ถือป้ายนั้นลอดเชือกเส้นข้างล่าง เพราะมันมีความจำเป็นครับกลัวนักมวยจะแตกเพราะว่าคนถือป้ายมีแผลแตกอยู่แล้วครับ มุมแดงหรือมุมน้ำเงินนั้นพี่น้องสังเกตดูที่นวมนะครับ หรือว่าที่มุมก็ได้นะ เสร็จเรียบร้อยครับเข้าไปเลยน้องตอนนี้แหละอ่าช่วยยกเชือกให้หน่อยครับนี่อ่าเข้าไปเลยน้องถือป้าย บอกยกอ่าเผื่อพี่เลี้ยงเขาจะถอดมงคลอะไรเรียบร้อยครับเออนั่นแหละเข้าไปเลยนะอ่า แล้วก็ป้ายบอกยกโชว์ขึ้นสูงสูงเออนั่นแหละ ไม่ต้องอายขนจักรแลไม่มีอยู่แล้ว ไม่เป็นไร แหม ได้แค่นี้ทำเป็นอาย ไอเราได้ก็ปากไม่ดี เสร็จแล้วก็ลงมาได้แล้วน้อง ถ้าไม่ลงเดี๋ยวนักมวยมันจะกอดเอา ได้เสียเล่นตามมุมนะครับอย่าเล่นตามสีกางเกง ยกที่หนึ่ง นะลงกรและบัวขาว เป็นมวยถนัดขวาทั้งคู่ ยกที่หนึ่งครับนาลงกรเตะขวาก่อนเลย บัวขาวเป็นฝ่ายขยับเข้าลงกรเตะซ้ายที่ข้อเท้า บัวขาวเดินเข้าหาครับมาจากทางซ้ายลงกรถีบซ้ายถีบซ้ายที่ลงกร บัวขาวเตะซ้ายสูงครับ ปีแห่นั้นเป็นคณะเพชรศรีเวียงทองจากเวียงป่าเป้าครับ บัวขาวเป็นฝ่ายเดินเข้าไปคู่นี้เป็นมวยถนัดขวาทั้งคู่ครับ รูปร่างที่อยู่ที่บัวขาวครับบัวขาวขยับเข้าไป บัวขาวเดินเข้าไป บัวขาวเดินเข้าหาชวนทะเลาะกับนรงกรนรงกรขยับลงมาเตะซ้ายบัวขาวเตะขวา ต้องต่อยให้ถูกใจต่อยให้ถูกใจพระเดชพระคุณท่านนะครับ ต่อยไม่เตะขวาลงมาเตะซ้ายบัวขาวเตะขวานรงกรเสียหลักไปครับ เรียกว่าหัวทิ่มหัวต่ำไปทางด้านมุมน้ำเงินเลยครับนรงกร พี่เลี้ยงมาด้านมุมน้ำเงินขอความร่วมมือหน่อยนะครับ จะว่าสูงก็ไม่สูงครับนรงกรมาถึงตรงนี้นะครับกับบัวขาวครับนรงกรจะได้หนาครับ บัวขาวเตะขวาตัวบัวขาวเตะขวาถูกกา เป็นมวยถนัดขวาทั้งคู่ครับบัวขาวเป็นฝ่ายเดินเข้าไปนรงกรเตะขวาที่ข้อเท้า บัวขาวเดินเข้าหาอีก บัวขาวขยับเข้าไปเดินเข้าหาก็บัวขาวยกนี้ยกที่หนึ่งครับ นรงกรแยบซ้ายแย่ๆว่าลงกรเตะซ้ายบัวขาวนั่นลงกรเข้าไปก่อนบัวขาวก่อนครับนั่นลงกรตีเข้าขวาที่บัวขาวลงกรตีเข้าขวาบัวขาวตีเข้าขวาลำตัว บัวขาวดันหน้าพยายามดันหน้ากรรมการแยกออกมาครับ
พอมันเข้าหัวไม่เข้าเนี่ย
ไอ้ขวาที่บัวขาวลงกรเตะขวาอีก บัวขาวจะเป็นฝ่ายเดินเข้าไปครับเดินเข้าบัวขาวเตะซ้ายขวาเตะขวา แม่บัวขาวเดินเข้าหาครับ บัวขาวต่อยลงมาต่อยซ้ายก่อนครับบัวขาวเสียหลักหมุนไป ได้เสียเล่นตามมุมนะครับอย่าเล่นตามสีกางเกงครับอาจจะพลาดได้เล่นตามสีนวมก็ได้ บัวขาวเตะลงขวาเตะซ้ายลงมาต่อยขวาบัวขาวตีเข่าขวาบัวขาวตีมันยกหมดยกครับหมดยก เจ้าหน้าที่อปพลครับช่วยดูแลทางด้านมุมหน่อยนะครับยกที่สองครับช่วยดูแลมุมหน่อยครับขอ นาโลกรบัวขาวว่ากันต่อ ยกนี้เป็นยกที่สองครับ บัวขาวเตะขวาเตะขวาโอ้โหซี่โครงแดงนะคุณนครเตะขวาตีเข้าขวาบัวขาวตีเข้าซ้ายขวาตีเข้าขวาบัวขาวตีเข้าซ้าย บัวขาวเป็นฝ่ายเดินเข้าไปครับจากเตะซ้ายขวาเตะขวาคนละแข้งต่อยซ้ายลงมาเตะขวาขอบกางเกงบัวขาวเตะซ้ายเข้าไปก่อนบัวขาวเตะลงขวาตีขวาบัวขาวตีเข้าขวา บัวขาวหักมากลางตีด้วยเข่าซ้ายลงขวาตีด้วยเข่าซ้ายเหมือนกัน บัวขาวตีเข่าขวาบัวขาวตีเข่าซ้ายบัวขาวตีลงขวาตีเข่าขวาบัวขาวตีเข่าขวาตีเข่าขวาอีก นี่ยกสองครับฝีมือในดาบเรืองเดชสายพันธุ์ครับเป็นคนขั้วมวย บัวขาวเดินเข้าไปครับณลงกรเป็นฝ่ายตั้งรับ บัวขาวเดินเข้าหาเลยครับทัวตลอดยกมุมลงกรเตะขวาเตะซ้ายโดนไปปลายเท้า เดินเข้าไปครับทางด้านบัวขาวครับเดินเข้าหาเลยครับบัวขาว ขยับเข้าไปเตะขวาคนละแข้งบัวขาวเตะขวาเข้าไปก่อนลูกบอลตีเข้าขวาบัวขาวตีเข้าซ้ายตีเข้าขวาลูกบอลตีเข้าบัวขาวตีเข้าขวาตีเข้าซ้ายบัวขาว บัวก่อนบัวขาวตีเข้าขวาตีเข้าขวาบัวขาวตีเข้าขวาทีนาลงกรก็ติดเชือกครับ เดินเข้าไปครับบัวขาวเดินเข้าลูกบอลเตะขวาเตะซ้ายข้อกางเกง บัวขาวจะเป็นฝ่ายเดินครับลูกบอลต่อยขวาบัวขาวลูกบอลตีเข่าขวาบัวขาวตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาบอลตีเข่าขวาขาวตีเข่าขวาบอลตีเข่าขวาดีนาลงกรยกเข่าขวาบัวขาวตีเข่าซ้ายนาลงกรบัวขาวจะตีเข่าขวาลงกรตีเข่าขวาบัวขาวตีเข่าขวาลงกรหมดติดเชือกครับติดเชือก กรรมการแยกออกมาครับบัวขาวเดินเข้าไปครับเดินเข้าหาทางด้านลงกรครับเตะขวาบัวขาวยกเข่าขึ้นมาบัง บัวขาวตามเข้าไปครับลูกบอลเตะขวาเข้าไปโดนไปปลายเท้าบัวขาวพยักหน้าเดินเข้าหาอีก ขยับเข้าไปนะลงกรบัวขาวลูกบอลเตะขวาบัวขาวเตะซ้ายลูกล้มลงไปครับบัวขาว ลุกขึ้นมาครับ ไอ้ชกเลยครับ ขยับขยับเข้าไปครับทางด้านบัวขาวยังเป็นฝ่ายเดินเข้าไปครับ บัวขาวขยับเดินเข้าหาณรงค์กรบัวขาวเตะขวาครับเข้าไปก่อนณรงค์กรตีเข้าขวาบัวขาวตีเข้าซ้ายลูกบอลตีเข้าซ้ายบัวขาวตีเข้าซ้ายณรงค์กรตีบัวขาวตีเข้าขวาบัวขาวตีเข้าซ้ายลงกรตีเข้าขวาบัวขาวตีเข้าซ้ายตีเข้าซ้ายที่บัวขาวหมดยกครับหมดยกครับ กันได้ห้าร้อยบาทเป็นรางวัลพิเศษยกที่สามครับ บัวขาวเดินเข้าไปครับหนักลงก่อนตั้งรับบัวขาวจะเป็นฝ่ายแต่ลงก่อนเตะขวาที่ความบัวขาวลงก่อนตีขวาบัวขาวตีเข้าซ้ายบัวขาวตีเข้าซ้ายตีเข้า บัวขาวตีเข้าขวาแต่ลงตกหักลงลงไป อาศัยเอาเหลี่ยมมาช่วยครับทางด้านลงก่อนบัวขาวสืบเท้าเดินเข้าหาครับบัวขาว บัวขาวขยับเข้าไปขยับเข้าไปครับการลงก่อนเป็นฝ่ายตั้งรับ ได้เสียเล่นตามมุมนะครับอย่าเล่นตามสีกางเกงเดี๋ยวอาจจะเกิดปัญหาเตะขวาคนละแข้งครับบัวขาวลูกบอลตีเข่าขวาบัวขาวตีลงบอลตีเข่าซ้ายที ตีเข่าซ้ายกับบัวขาวตีแล้วลงบอลตีเข่าขวาบัวขาวตีลงบอลตีเข่าซ้ายบัวขาวตีเข่าซ้ายลงบอลตีเข่าขวาบัวขาวตีลงบอลตีเข่าซ้ายบัวขาวตีลงบอลหักล้มลงไป เอาเลยครับขณะนี้เริ่มปั่นป่วนแล้วครับบรรดาฮุกเตะขวาที่บัวขาวลงบอลตีเข่าขวาบัวขาวตีลงบอลตีขวาบัวขาวตีขวานาลงกรยกขาขวาขวางไว้บัวขาวตีซ้ายนาลงกรบัวขาวเตะขวาที บัวขาวเป็นฝ่ายบุกเข้าไปบัวขาวเตะ ตีเข่าขวา กรรมการแยกครับออกนอกเชือก ผมจะสะใจแฟนมวยไม่มากก็น้อยขนาดคู่หนึ่งอย่างนี้นะครับบัวขาวเดินเข้าไป บัวขาวเดินเข้าหาบัวขาวเตะซ้ายขวาบัวขาวไม่ดอกนะลงบัวขาวตีลงบอลตีเขาซ้ายบัวขาวตีเขาซ้ายลงบอลตีเขาซ้ายทีบัวขาวตีเขาลงบอลตีเขาซ้ายบัวขาวตีขวาลงบอลฮะ เตะขวาบัวขาวลงบอลตีเขาขวา ลงบัวขาวตีเขาขวาลงบอลตีซ้ายบัวขาวตีซ้ายลงบอลตีเขาขวาครับบัวขาวตีเขาซ้ายลงบอลตีซ้ายบัวขาวตีขวาลงบอลตีซ้ายบัวขาวตีเขาซ้ายบัวขาวตีขวาลงบอลตีเขาขวาบัวขาวตีเขาซ้ายลงบอลตีเขาขวาบัวขาวตีเขาซ้ายลงบอลตีเขาขวาบัวขาวลงบอลยกขาอยู่ในช่วงครับตีเรือ บัวขาวเป็นฝ่ายเดินเข้าไปครับนรงกรบัวขาวเตะขวาครับจะพับนอกบัวขาวสับด้วยศอกขวาขวาอยู่บัวขาวนาลงกรบัวขาวตีเขาซ้ายนาลงกรหันเหลี่ยมขวางบัวขาวตีเขาซ้ายบัวขาวเป็นไปเชือกด้านมุมแดงครับแย่ บัวขาวเป็นฝ่ายบุกเข้าไปครับเดินเข้าหานาลงกรบัวขาวเตะซ้ายลงกรตีเข่าขวาบัวขาวตีเข่าขวานาลงบัวขาวตีลงกรตีเข่าซ้ายบัวขาวตีเข่าซ้ายลงกรโหนตัวเข้าไปกรรมการแยกครับแยก นี่จึงเป็นยกที่สามครับทางด้านบัวขาวเป็นฝ่ายบุกขวาลงกรดอนไว้บัวขาวลงกรหมดยกครับหมดยกหมดยกโอ้โหขนาดคู่แรกพี่น้องจะไม่ตบมือกันบ้างหรือตบมือกันหน่อยครับ ยกที่สี่บัวขาวเดินเข้าไปครับไอ้ขวาตีด้วยศอกขวาตีด้วยเข่าขวาบัวขาว บัวขาวตีขวาตีเข่าซ้าย บัวขาวตีเข่าซ้าย ลูกบอลบัวขาวตีลงบัวขาวตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายบัวขาวตีเข่าขวาตีเข่าขวาบัวขาวตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายบัวขาวตีขวาลงกรขวา นี่ครับ ผมครับถือว่าเซลาโต้ทั้งคู่เลยครับทางด้านบัวขาวแดงเข้าไปอีกบัวขาวเตะขวาตัดด้วยศอกขวาครับเข้าไปกระลงกรสวนตัวขึ้นไปครับไปเลย มีการปีนเสาไฟฟ้ากันไปแล้วตอนนี้ครับปีนขึ้นไปเลยครับเรื่องนรงกรลงกรเตะขวาที่ซ้ายบัวขาวเดินเข้าบัวขาวลงกรที่บัวขาวตีลงกรตีเข่าขวาบัวขาวตีลงกรตีซ้ายบัวขาวตีเข่าขวาตีขวาบัวขาวตีเข่าขวาอีกบัวขาวตีลงกรตีเข่าขวาบัวขาวตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายบัวลงกรบัวขาวตีเชือกด้านมุมแดง เรียงสั่งให้บัวขาวเดินแล้วครับบัวขาวเตะไม่โดน บัวขาวตีเข่าซ้ายบัวขาวก็จะลงกรต่อลงกรหักบัวขาวหักมากลางเวทีตีเข่าซ้ายลงกรตีหัวบัวขาวตีเข่าซ้ายลงกรตีเข่าขวาบัวขาวบัวขาวพยายามพยายามดันหักมาลงกร ลงกรโดนเข่าขวาทับที่หน้าท้องอีกทีครับตอนนี้ล ลงไปลูกนี้ตามไปครับเดินจี้เข้าไปครับบัวขาวขยับเข้าไปตีบัวขาวเตะขวาบัวขาวตีเข่าขวาบัวขาวตีเข่าซ้ายบัวขาวตีเข่าซ้ายบัวขาวตีเข่าขวาบัวขาวตีเข่าซ้ายลงก่อนลงเข่าซ้ายลงก่อนก่อนเข้ามาตีเข่าซ้ายบัวขาวลงก่อนตีเข่าซ้ายเลยบัวขาวก็เดินพยายามจะตีเข่าขวาบัวขาวลงก่อนตีเข่าขวาบ้างนะบัวขาวตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาบัวขาวตีเข่าซ้ายหลุดลูกมาครับทางด้านนรงค์กร บัวขาวเป็นฝ่ายบุกเข้าไปนรงค์กรนั้นเป็นฝ่ายตั้งรับบัวขาวสวนตลอดยกนี้เป็นยกที่สี่เดินเข้าหาด้วยบัวขาวเตะขวาลงก่อนลงก่อนตีเข่าขวาบัวขาวตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายบัวขาวลงก่อนตีเข่าขวาบัวขาวตีเข่าซ้ายลงก่อนตีเข่าซ้ายบัวขาวพยายามหัก หัวไว้ได้ครับนรงค์กรมาแล้วครับพี่น้องครับสนุกสนานความตื่นเต้นความมันความเราใจ บัวขาวตีเข่าซ้ายลงก่อนตีเข่าซ้ายบัวขาวตีเข่าซ้ายลงก่อนยกตัวขาวตีเข่าขวาสุดเชือกทางด้านมุมกรรมการ เดินเข้าไปกลางเวทีเดินที่เข้าไปทางด้านบัวขาวเป็นฝ่ายบุกเข้าไปหานรงค์กรบัวขาวบัวลงกรต่อยขวาขวาไม่ถูกบัวขาวแทงไม่ไม่โดนครับไม่โดนบัวขาวขยับไว้บัวขาวเตะหัวขวาที่ขวาที่ขวาจะเลยบัวขาวดันเข้าเชือกนรงค์กรเหยียบกางเกงเหยียบกางเกงก็เลยจะเหยียบเข้าข้างในเลยครับนรงค์กร แหมเหยียบไปโดนกระจับนะครับหลุด บัวขาวเป็นฝ่ายเดินเข้าไปเดินเข้าหาเตะขวาแล้วก็ตีเข้าซ้ายบัวขาวบัวขาวตีด้วยศอกขวาครับตีด้วยศอกขวาหลุดยกมือ ศอกขวา สามศอกครับเอาหลังนี่ ลายเอาดีให้อยู่ให้ดูอยู่แล้วจะเป็นยกสุดท้ายของนักมวยทั้งคู่ครับ จะเป็นยกสุดท้ายใครจะแพ้หรือชนะตอนนี้ยังประกาศยังบอกไม่ได้ เพราะเตะขวาลงบอล ลงบอลบัวขาวเตะลงบอลตีเข่าขวาบัวขาวตีเข่าซ้ายบอลตีเข่าขวาบัวขาวตีเข่าซ้ายลงบอลตีเข่าซ้ายบัวขาวตีเข่าซ้ายลงบอลตีเข่าบัวขาวตีเข่าซ้ายติดเชือกครับ ยังฆ่าไม่ออกเตะขวาลงบัวขาวเตะซ้าย บัวขาวเดินเข้าไปครับบัวขาวขยับเข้าไป เดินขยับขยับบัวขาวลูกบอลเตะบัวขาวเตะ ลงบอลเดินเข้าไปใหม่ครับบัวขาวนรงกร นรงกรเตะบัวขาวขวาลำตัว นรงกรเดินเข้าหาครับบัวขาวเตะขวาต่อยลงกรเตะเข่าขวาครับ บัวขาวเตะลงกรเตะเข้าซ้าย ตียัดเข้าไปหน้ามุมแดง บัวขาวเดินเข้าไปใหม่ครับเดินเข้าไปหาครับบัวขาวขยับทางด้านนรงกรเดินเข้าหาบัวขาว ขยับเตะขวาลงกร เตะขวาลงกรที่ขวาอย่างไร บัวขาวเตะขวาลงกรยก เข่าขวาบัวขาวตีเข่าซ้ายลูกขาวตีเข่าซ้ายบัวขาวตีลูกขาวตีเข่าบัวขาวตีเข่าขวาแต่ลูกขาวตีเข่าขวา บัวขาวตีเข่าซ้ายลูกขาวตีเข่าซ้ายติดเชือกครับแยกครับแยก อาลงกรเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับบัวขาวลูกขาวเตะขวาครับออกจากเกม บัวขาว นอกในเป็นฝ่ายเดินเข้าหาบัวขาวครับขยับเข้าไปหาด้านอลงกรแล้วก็เป็นฝ่ายตั้งรับ บัวขาวเป็นฝ่ายบุกบุกลูกลงมาเตะขวาที่บัวขาวตีเข่าขวาตีเข่าลงมาตีเข่าขวาบัวขาวตีเข่าซ้ายบัวขาวตีเข่าลงมาตีเข่าซ้ายบัวขาวตีขวาลงมาตีเข่าซ้ายบัวขาวตีเข่าขวาบัวขาวตีเข่าซ้ายติดเชือกหน้ามวยฝ่ายยก โอ้โหดูไม้พี่น้องครับปั่นป่วนไปทั่วสารทิศชีวิตที่มีความสุขเหลือเกินเห็นพี่น้องแฟนมวยชื่นชอบกันอย่างนี้เราพูดอย่างดีใจและภูมิใจครับเห็นพี่น้องมีความสุขสนุกสนานกับความเจ็บปวดของนักมวยบนเวทีในขณะนี้ครับทางด้านนรงค์กรเป็นฝ่ายเดินเข้าไปนรงค์กรเป็นฝ่ายเดินบัวขาวเป็นฝ่ายตั้งแล้วก็ขอเตะขวาบัวลูกที่บัวขาว เอาแล้วครับนี่นะครับพี่เลี้ยงเป็นคนสั่งครับจะต่อยจะต่อจะชกยังไงพี่เลี้ยงเป็นผู้สั่งนักมวยอ่าขอแตะมือเจรจาอย่าศึกศิลปะหมดยกสุดท้าย ออกไหน ตามชม นี่ทางบัว